สวัสดีค่ะทุกคนเราคิมิฟุกุยูเมะนะคะวันนี้เราจะมาเรียนอังกฤษตอนที่เจ็ดกันแล้วนะคะตอนคิมิอิงของเรานั้นจะเรียนเกี่ยวกับกริยาผัานตามสิ่งที่อยู่ด้านหน้านะคะเอาละเริ่มกันเลยแล้วกันเตรียมความพร้อมก่อนแต่งประโยคในภาษาอังกฤษจากหนังสือฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษกับคูดิวเริ่มจากศูนย์ก็เก่งได้เองชัวโดยคิมิ ฟุกุยุเมะกริยาผันตามสิ่งที่อยู่ด้านหน้า 1. verb to be eat m r e แปลว่าเป็นอยู่คือ i a m at home ฉันอยู่บ้าน a student eat at home นักเรียนคนหนึ่งอยู่บ้าน a student คือคำนามเอกพจน์ some students at home นักเรียนจำนวนหนึ่งอยู่บ้านเป็นคำนามพูะหูพนะคะตรงส t ม d e n t ติวเ่ต่อไป work to do and does แปลว่าทำหรือใช้สร้างประโยคปฏิเสธคำนามเอกพจน์ he she it ใช้ does เช่น he does homework every every every, every night Every night, he does homework every night. เขาทำการบ้านทุกคืน He does not like sports. เขาไม่ชอบกีฬาคำนามพหูโหพ์และไอ U V d y ใช้ดู h e y do homework every night. Every night. พวกเขาทำการบ้านทุกคืน t h e y do not like like sports. พวกเขาไม่ชอบกีฬา ว่าของที่สามก็คือ hash a v e นะคะแปลว่ามีหรือใช้สร้างประโยคปฏิเสธคำนามเอกพจน์และ he she it ใช้ hash Kimi h a d a house Kimi ม,มีบ้านหลังหนึ่ง She h a d not arrived yet เธอยังไม่ถึงเลยคำนามประหูพจน์และ i u v d ใช้ h a v e Kimi and Fuku have a house คิม i และฟุกุมีบ้านหนึ่งหลัง They have not arrived yet พวกเขายังไม่ถึงเลยต่อไปเวบสุดท้ายของคริยานี้นะคะของบทนี้ของตอนนี้นะคะเวบช่องที่หนึ่งรูปปกตินะคะคำนามเอกพจน์ he she it เติม s หรือ es นะคะ he s w i m every morning เขาว่ายน้ำทุกเช้า she gets อ get up early on Monday เธอตื่นเช้าทุกวันจันทร์คำนามพระหูวพจน์และไอ U V day ไม่เติม S หรือ ES นะคะ We s w h e e v e r y morning พวกเราไ่ว้น้ำทุกเช้า t h e y get up early on Monday พวกเขาตื่นเช้าทุกวันจันทร์โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ การผันการกริยาผ่านตามสิ่งที่อยู่ด้านหน้านะคะภายในสามนาทีกว่าโอเคแล้วพบกันใหม่กับคิมมิอิงทุกวันที่สิบนะคะทุกคนบายบายอ่าแล้วมีคิมิแจ๊บของเราก็จะเป็นทุกวันยี่สิบนะคะอย่าลืมนะคะแล้วเดือนนี้เริ่มเริ่มเดือนนี้เป็นต้นไปนะคะคิมมิไทยนะคะคิมมิไทย ที่สอนคนไทยสอนภาษาไทยให้กับชาวต่างชาตินะคะก็จะเป็นมีทุกวันที่30นะคะโอเคโอเคทุกภาษาแล้วโอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่คะ่ะทุกคนมาต้นเอ่อ้าวไม่ใช่แล้วน,นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วเจอกันใหม่นะคะซิยูเกน